เย้ นี่คืออะไรรู้ไหม
ใส่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยทุกคน
มันเล็กมาก
นี่คือถังขยะ
ทำไมตัวเล็กอะ
เออ มีอะไรคุณอะไรบ้าง ดู
ดึงตรงๆออกไปข้างนอก
นี่คอกสัตว์ของเรา เล่นกับเพื่อนค้างไว้
อ๋อแขนนี่ เดี๋ยวกูก็งง นี่ใช่ไหม
นี่ก็คือ
จะดึงแบบลงแบบเรือไหลก็ได้เออ
ถังขยะ
ไม่ใช่หรอ
ทำตั้งแต่จิตได้ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดึงเหมือนเหมือนเสื้อตัวเมื่อกี้แหละ
นะ
มันแปลก
เป็นแค่สองวันก็ได้ขนาดนี้แล้ว
ๆแขนอยู่ไหนวะ
เพื่อนใช้ทำดาบกับอุปกรณ์เยอะจะเหลือเพชรสองอัน
แขนแขน
ฮู้
อย่างนั้นแหละเออ
น่าเชื่อเลย
แล้ว
อันนี้ก็
ใส่
ฟาร์มสัตว์ นี่ก็เตียงนอนเรากับเตียงนอนพี่
งง
เออนี่
ปาย อันนี้ก็กับพี่ปาย
พอดี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนกล่องก่อน
มา
รอ
พอไม่ต้องอะไร
กล่องกล่องกล่อง
ก็คือเราไม่ใส่ไง
พอนะ แหลกมายืนครับ ความแหลกมายืน
อืม
วิแหลก
สวยไหมตัวเนี้ย
ได้มาแล้ว
ไม่รู้ว่าทำไม
ถ้าไม่เอาก็ดึงออกออกจากนอกไหล่ออกมาไง
นี่
ดึงลงมาทางไหล่อะ
ดึงมาข้างใน
เออแล้วก็ดึงนั้นเอออย่าให้เห็น
กล่อง ที่
เออแป๊บนึง
หรือหรือถ้าจะเอาให้โชว์ไหล่ก็ดึงลงมาเยอะๆเออ
ไป เกียร์
แล้วก็เอานั้นออกไป
อันนี้เขียนก่อน
อ๋อ
ดึงออกไปได้
ตัวแรกสวยสุด
หันมาดิ
กล่อง
ไม่สวยหรอก
ส่วน
มันไม่มีไป
สวยนะแม่ว่า
รวม
ใส่เข็มขัดหน่อยไง
อือไว้แก
ผ้าถุงนี้มัน
จบ
ไอ้นี่ไป
เย
ทำไม้อะ สวย หันมาไม่ให้ดูบ้างเลยเนี่ยเออสวยไหมเนี่ยเออเตอตัวนี้ก็สวยมันดูดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช เดี๋ยวก่อน นี่คือหอคอย
ยังไม่รีดเสื้อ
หอคอย
นะสวยไหมล่ะ
ใจ
ลองใส่เป็นเข็มขัดดิ
ใจ ไป
เอาลองเข้าในดิลองเข้าใน
กระโปรงก็พับนี่เอาเข้าในอีก
นั่งไม่ได้อยู่
เข้าในได้
ดูดู
แต่เป็นเอวจัมก็สวยแล้วนะ สวยอะสวยคนละแบบ อืมเขาถุงมันสวยด้วย ดูดิลองใส่ส้นสูงหน่อยนะโอ้โห เตยใส่สวยนะเนี่ย
พี่ชีพ
กระโปรงขึ้นเลยอะ ผ้าถุงขึ้น
มันเป็นคนบุคลิกไม่ดีไม่ใช่หรอทำไมใส่สวย
ไม่เห็นไม่เห็นหลังโหนกหลังเลยใส่เสื้อตัวเนี้ย เห็นไหมเขามันคุมหลังเห็นป่ะ
อืม
เออ โหนกหลังไม่มีเลยอะ
หนูว่าตัวแรกสวยกว่าผ้าถุงตัวนี้ก็เจอตัวนี้สวย
พี่คีบ
ไม่ชอบเงี้ยสวยหมดเลยทั้งคู่เอาตัวไหนอะ
ยิงพี่คีบไม่เจอ
นี่
ตัวนี้มันดูดี
เออ
เก็บไว้ให้ได้
เออเก็บไว้
ใส่ได้แบบ
สีชมพูมันแป่นไปไม่ชอบ
นะ
เอจะพาไปดูชุดหนู
ดูดีเลยเนี่ย
โอเค
ร้อน เดี๋ยวรอพ่อมาเดี๋ยวแต่งให้เขาดูอีกรอบหนึ่ง ถอดก่อนร้อนชิด ทับให้
เนี่ยพี่คีป
ภาพคนเดิมแล้ว
โอ้ หายตัวอีกแล้วพี่คีป
ผ้าถุง ยายทอเหรอ หรือซื้อ
อันนี้ซื้อ ช้อนไอ้โน้นผืนโน้น
เย่เย่เย่
ติดใหญ่ๆโน้น
เย่ โอ้โห ต้องรักแกะเอาไว้
ร้อน
ทำ
เสื้อก็ใส่ผ้าแขวนเหมือนเดิมให้ไปรีด
ที่ตัก กี่ยี่ เรียบร้อย
ร้อนร้อนร้อน
กินแล้วก็เป็น อย่างนี้นั่นเอง
เดี๋ยวก็ขาดกันเลย
ความแหลกมาอีกแล้ว
นั่งพักก่อนร้อน
จัน
เหม็นเหงื่อหนูเลยเนี่ยแล้วเสื้อเลยนะ
จัน จันแดดาว เฮ้ยอย่าไปนะทุกคน
ร้อนจริง
โอ้ยจะฆ่าแกะได้แล้ว
จะพาไปดูวันนี้เหรอ
อืมเขาบอกว่าให้ไปบ้านป้าเอแต่พ่อยังไม่มาเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ก็บอกเขาสิว่าพ่อยังทำงานอยู่พ่อเลิกดึก มารับไป บอกเขาสิ
เออ
บอกเขาเลยพ่อเลิกดึก
เลิกดึกเหรอ
เออเลิกค่ำ
วันนี้เขาไปที่ไหน
หลังบ้านไป
สงสารแกะมาก
ถ้าไปเอรีบไปเอก็พามารับหน่อยไปพ่อยังไม่เลิกงาน
เอาตังค์มาด้วย
เรียบร้อย
ก็หยิบไปสิ
นี่เจ๊
เก้าร้อยเนี่ย
เอ้า
ร้านอะไรวะ
กินขายก็ไม่ได้
ก็เสื้อเหงื่อเลยเนี่ย
ไก่
เป็น
เออไง
บ้า
ลาย
บอกแล้วมีเหงื่อ อืม เพิ่งพูดไปว่ามีเหงื่อ
เสียเสียสิงคโปร์
กะจะไปดูที่ตลาดออมแม่งก็ไม่ว่างอีกแต่พรุ่งนี้ก็อาจจะชวนไป
อะไรแม่
ที่ตลาดมีร้านไหนบ้างไหมวะ
เมื่อวานนี้แม่ก็เดินหาก็ไม่มีสไตล์
ไม่มีเลยใช่ไหม ไม่แต่สไตล์หนูอาจจะมีใช่ไหม
ไม่มี เออ
จะได้ไม่ได้ไปด้วย
บอกเขายัง
ไม่บอก
บอกพ่อเลิกงานพ่อยังไม่เลิกเลย
โอ้วันนั้นทำไม่ได้
โอ้แม่แม่แม่
ให้พระเอมารับ
หัวใจ มันยังขาด ความรักเจอเจอเจอ หัวใจ มันยังขาดความ
ปกติแม่โกนขนจักรแล้บ่อยเหรอหนู
รักเยเย
อาทิตย์ทีโกน
เย
แรกขึ้น
ขาดไอ้นี่
จิ้มแม่ก็โกนแล้วรำคาญ
ทำยังไงดี
หนูไม่
ว่าอาบน้ำก็โกนแล้วกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้ว
แต่มันมันขึ้นเร็วจังวะเนาะ
เก็บไว้ก่อน
โกนมันขึ้นเลย
หนู เดี๋ยวขี้เกียจโกน
โอ้มันดำขึ้นแบบโกนไปเลยนะไม่เจ๊
กลอะไรกันนะ โอเค สติกเกอร์
ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำมาโกนเลย
หาอะไรกินก่อน
โกนหน้ากระจกนะ
หนูไม่โกนหนูใช้มีด
ได้เลย เฮ้ยแอปเปิลเก็บไว้ทำแอปเปิลทอง
ก็ใช้มีดโกนไง
นี่
ไม่โกนจะใช้วี
อะไร
ใช้หวีก็ใช้แล้วเนี่ย
ขอเช้าแล้วเหรอ
ดำตรงไหน
ไม่ดำนะหนูว่าหนูเพิ่งโกนไปด้วยซ้ำ
โอ้ขึ้นเยอะจัง
มันชอบสดใส
เออหนูก็สงสัยถึงถามแม่ไงว่าทำไมมันขึ้นเร็วจังวะ
ใสจริงๆ
เด็กอย่างนี้เขาเรียกว่าวัยโต
แต่ก็อย่างเงี้ยแหละ
โตขึ้นขิงก็ต้องโกนโกนจักแร้
เป็นเรื่องปกติ
ขิงอย่าอย่าขูดปากนะลูกทายายดิไป
อืมแป๊บนึงหนูถ่ายคลิปอยู่โอ้โห my god